สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีตุล และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้เรามาฝึกอ่านไพ่กันนะครับ ในหัวข้อสถานที่ สถานที่ที่คุณอยู่เนี่ยส่งผลอย่างไรกับคุณนะเรามาดูกันนะครับ ใบที่หนึ่ง ประเดิมใบที่หนึ่งเลยคือตัวคุณเป็นอย่างไรเรามาดูพลังงานของตัวคุณก่อนว่าช่วงเนี้ยคุณเป็นอย่างไร ราชินีไม้กำลังจัดการบางสิ่งบางอย่างอยู่กำลังมีโครงการที่จะทำบางสิ่งบางอย่างอยู่นะ ราชินีไม้มันมีเรื่องของงานเข้ามาอยู่ บางคนบางท่านกำลังนั่งทำงานทำเอกสาร รอคอยความสำเร็จนะครับ ราชินีไม้ ราชินีไม้นะ ให้ความสำคัญกับงานมากกว่าสิ่งอื่น นะแสดงว่าคุณกำลังนั่งทำงานอยู่ง่ายๆเลยนะกำลังนั่งทำงานนั่งสั่งงาน กำลังดูเรื่องงาน โอเคละ ตอนนี้คุณอาจจะนั่งทำงานอยู่ได้ในสถานที่ที่หนึ่ง เรามาดูกันว่าสถานที่ เป็นอย่างไร สถานที่ที่คุณอยู่เนี่ยเป็นอย่างไร สถานที่ที่คุณอยู่ เป็นเด็กถือถ้วยคำว่าเด็กถือถ้วยเนี่ย เป็นอะไร มหาเด็กถือถ้วยหรือเด็กถือถ้วย มันเป็นสถานที่แบบว่า จะบอกว่าไงอะ เกี่ยวข้องกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า เกี่ยวข้องกับลางสังหรณ์ เป็นสถานที่ที่ต้อง เรียนรู้อ่าผมไม่แน่ใจว่า สถานที่นั้นอ่ะเป็นโรงเรียนอนุบาลหรือเปล่าหรือเป็นสถานที่ที่ให้เด็กเข้ามาเรียนรู้หรือเปล่า นะครับหาเด็กไหม มันเป็นเรื่องของ เด็กอะ เด็กเข้ามาเรียนรู้นะฮะโอกาสของการเรียนรู้อะไรอย่างนี้เป็นต้น เป็นเรื่องของสถานที่นะสถานที่นั้นเป็นสถานที่เหมาะสำหรับเด็กๆหรือคนบางคนมีลางสังหรณ์ที่เกี่ยวข้องกับ ความรู้สึกในอดีต อ่าแต่ถ้าเราบางทีฟังแล้วมันแปลความยากนะ แปลความลางสังหรณ์ ที่นึกถึงเรื่องราวในอดีตก็คืออาจจะเป็นสถานที่ที่คุณกำลังทำงานอยู่อะตอนเด็กคุณเคยมาเรียนคุณเคยมาเล่นหรือ บ้านเก่าบ้านเดิมบ้านบ้านพักอาศัย สถานที่เป็นอย่างไรมันเหมาะให้กับเด็กๆมาศึกษาหาความรู้ นะเพราะฉะนั้นผมมองได้ว่า ราชินีไม้เด็กถือถ้วยอาจจะเป็นโรงเรียนอนุบาลโรงเรียนเด็กๆโรงเรียนประถมโรงเรียนมัธยมอ่าคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะ สถานที่ที่คุณอยู่อาจจะอยู่ใกล้โรงเรียนอยู่ใกล้สถานศึกษาเป็นต้นนะ สถานที่ที่คุณอยู่เนี่ยส่งผลอย่างไรกับคุณเออ บางคนบางท่านเอาบ้านเป็นติวเตอร์ไง ช่วงนึงช่วงเย็นๆตอนเย็นๆก็จะมีเด็กมาเรียนมาอะไรเงี้ยเอาบ้านเป็นติวเตอร์แบบชั้นล่างทำเป็นติวเตอร์หรือว่าให้เด็กในหมู่บ้านมาทำการบ้านมาเรียนพิเศษอะไรประมาณนี้นะผมมองเป็นอย่างนี้นะส่งผลอย่างไรกับคุณ ที่ที่คุณอยู่ตอนนี้ส่งผลเป็นไง เป็นหกดาบ หกดาบคืออะไรสถานที่นี้ อ่า เป็นยังไง ไปไหนไปด้วยกันหรือเปล่าสถานที่แห่งนี้ ส่งผลอย่างไรกับคุณมีคนมาหาหรือเปล่า มีคนมาหาเราบ่อยๆต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปสถานที่นะเรามาดู keyword ไปเรื่อยๆกันนะ มันเป็น keyword ของการค่อยๆเรียนค่อยๆไปค่อยๆทำอ่ะ อืม อ่าส่งผลอย่างไรกับคุณก็คือ มันเป็นเรื่องของการค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆสร้างประสบการณ์ อ่า บางครั้งบางคราวคุณ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเปรียบเสมือนเรือจ้าง เปรียบเสมือนเรือจ้าง ต้องพาไปถึงฝั่งฝัน เพราะฉะนั้นผมมองว่าสามใบเนี้ย สถานที่ที่คุณอยู่เหมาะที่จะเป็นติวเตอร์ เหมาะที่จะเป็นติวเตอร์นะ ถ้าคุณทำเกี่ยวกับพวกสอนพิเศษติวเตอร์ ให้คำแนะนำงานสอนเด็กๆเยาวชนอะไรพวกนี้ ผมว่าสถานที่นี้น่าจะเหมาะเป็นพลังงานที่เหมาะกับคุณเลยนะ โอเค ทีนี้เรามาดูต่อใบสุดใบใบที่สี่ คุณควรปรับปรุงแก้ไขอย่างไรให้มันดีขึ้น เราจะปรับปรุงแก้ไขอย่างไรให้มันดีขึ้นเอาผมเลือกใบนี้นะ เก็บเงินเก็บทอง อ่าแสดงว่าสถานที่แห่งนี้ มันสามารถทำเงินมีเงินเก็บให้เราได้ทำให้เรามีเงินเก็บนะเออค่อยๆเก็บค่อยๆต่อเติมค่อยๆปรับปรุงในเรื่องใดเก็บสะสม อ่า เพราะว่าสถานที่เนี้ยผมมองว่ามันอาจจะทำเงินให้คุณได้ทุกเดือนทุกเดือนนะ อ่าคุณอาจจะต้องปรับปรุงแก้ไขอย่างไรให้มันดีขึ้นก็เรื่องของการ เก็บเงิน หนึ่งละสอง ปรับปรุงในเรื่องของที่นั่ง เก้าอี้ อ่าอาจจะต้องปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะสำหรับคนที่เป็นสถานที่ที่ใช้ติวเตอร์นะอาจจะมีโต๊ะเก้าอี้อะไรที่มันดูดีดูมั่นคง ใช่ไหมหรือบางคนบางท่านอาจจะเป็นพวก ทำธุรกิจพวกร้านนวด เอาเก้าอี้นวดมาลงอะไรประมาณเนี้ย อ่า ก็ได้เหมือนกันนะ แต่ผมมองแล้วสามใบนะใบที่หนึ่งสองสามมันเหมือนติวเตอร์ยังไงก็ไม่รู้ตังหงิดตังหงิด เนาะ อืม สถานที่เปรียบเสมือนเรือจ้างพาไปถึงฝั่งฝัน สิ่งที่ควรปรับปรุงในเรื่องของเก้าอี้ที่นั่งโอเคนะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของแนวโน้มทิศทางในอนาคตเป็นอย่างไร แนวโน้มทิศทางในอนาคตเป็นราชาถ้วย สถานที่นี้ จะให้ความสุขความสำราญ กับคุณทำให้คุณมีความสุขราชาถ้วยคืออะไร ราชาถ้วยคือ ยังอยู่ที่เดิมยังอยู่ตรงนี้แหละที่แห่งนี้ยังคงสร้างคุณประโยชน์ ยังยังคงให้ความรู้สึกดีๆกับคุณ เพราะฉะนั้น ผมมองมาแล้วห้าใบเนี้ยด้วยความรู้สึกจากใจจริง ถ้าทำเป็นสถานที่ติวเตอร์สอนย้ำเน้นย้ำนะ ติวเตอร์สอนให้ความรู้เด็กๆให้เด็กๆมารวมตัวกันทำการบ้านอะไรประมาณนี้มันก็จะสร้างความสุข ให้กับคุณได้แบบยาวๆเลย เพราะว่าใบสุดท้ายราชาถ้วยคุณไม่อยากไปไหนอะคุณอยากทำงานอยู่ที่บ้านแล้วมีคนมาหาคุณมากกว่า นะบางคนมาจากแดนไกลเลยนะมาที่ไกลๆนะ มาหาคุณโดยเฉพาะอ่าสำหรับบางคนบางท่าน ถ้า สถานที่ที่คุณอยู่ ทำในเรื่องของการเรียนการสอน สิ่งที่ต้องปรับปรุงคือเรื่องเก้าอี้ที่นั่ง ที่ต้องปรับปรุงในอนาคต นะครับผมสำหรับคนที่เป็นติวเตอร์นั้นโอเคแหละมาถูกทางแล้วยิ่งติวเตอร์ประเภทเข้ามหาลัยเข้าโรงเรียนทหาร อ่าเราเหมือนเรือจ้างพาไปถึงฝั่งฝันทำให้เขาประสบความสำเร็จในชีวิตอันนี้แหละจะทำ ส่งผลให้คุณมีความสุขแบบยาวๆเลยนะครับ โอเค จบแล้วนะคลิปนี้มันอาจจะ ตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างแล้วแต่บุคคลนะครับเราไม่ได้ระบุ เฉพาะเจาะจงใครเป็นพิเศษแต่ถ้าใครที่ฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าที่ทำอยู่มันก็ใช่นะหรือที่ทำอยู่มันไม่ใช่ตรงนี้เลย เรามาแบ่งปันประสบการณ์ได้นะคอมเมนต์มาบอกได้นะครับว่าที่ที่คุณอยู่เป็นยังไงอ่าลองดูนะครับราศีตุลนะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนพร้อมที่จะเป็นปรึกพร้อมที่จะเป็นที่ปรึกษาให้กับคุณคุณหลายๆคนนะครับผมใครมีปัญหาปัญหาอะไร ไลน์มาบอก ข้อความมาคุยกันได้นะครับใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้ หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับที่ผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ